นี่นะครับ จูงจักรยาน ฮะ ไม่ได้ปั่นขึ้นหรอกครับ เพิ่งจะรู้ตัวว่า ข้าพเจ้า ชราภาพแล้ว อันนี้แหละครับ ร่วมโครงการ ก้าวคนละก้าวนะครับ ทำทีเป็นหยุดเซลฟี่ถ่ายรูป ที่ไหนได้ฟังเสียงหายใจครับ ซื่นใจ ยืมจักรยานแล้วมาปั่น ต้องสร้างภาพให้สวยหรูหน่อยครับพี่น้อง ลงหน้าไปก่อนลูกพี่ มาเลยมาเลย ฉุยฟงยินดีต้อนรับ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะคลานตามไป นี่แหละครับ จักรยานเขาเนี่ยคุณภาพดีออก แต่คนขี่เลยครับ นี่แหละครับฉุยฟงยามเช้า จะเข้า แปดโมงเช้านะครับ บรรยากาศ สลัวสลัวยี่สิบสี่องศา นี่ครับไร่ชา แหมตรงกับชีวิตจริงเลยข้าพเจ้ากำลังต้องการ หญ้าอ่อน <laughs> ผู้เฒ่าชราแล้วก็ควรจะกิน ยอดไม้นะครับไม่ใช่หญ้าอ่อน หญ้าอ่อนมันแสลงไงไม่รู้ครับทางบ้านได้ยินอาจจะเกิดการสอบสวน นี่ครับหญ้าอ่อนไป ยอดใบชานะครับ ผมไม่เด็ดหรอกครับยอดละห้าร้อยได้ข่าวว่างั้น เรื่องอะไรเอาห้าร้อยไปให้กิ๊กดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ไปให้น้องกิ๊กซึ่งเป็นญาติอีกคนหนึ่งชื่อเขาครับ เกือบตายแล้วไหมล่ะ เออนี่ครับผม <laughs> หอบครับ